ผมมาหาไส้เดือนนะครับ มาหาไส้เดือนกับน้องกัดสองคน วันนี้เราจะไปตกปลานิลกินกันนะทุกคนจะมีหรือเปล่าไส้เดือน
มันจะแข็ง
ใช่ป่ะน่ะ เจอไหมเฮ้ยไส้เดือน มันมีนะแต่มันมีตัวเล็กๆอ่ะมันไม่มีตัวใหญ่ๆอ่ะ ไส้เดือน
แต่ดึงละขาดนะ
พี่เอิร์ธทำไมมันสีเนี่ย
นั่นน่ะดิเนี่ย กินดิ คนเปิดพิสดาร ปะพอละ ไปเป้าหมายของเราก็คือตกปลานิลกันต่อทุกคนได้ตัวแล้วเราก็จะมาย่างกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมเอิทไซติ้งแล้วก็น้องๆครับผมมากับน้องกัสแล้วก็น้องอีคิวเป้าหมายวันนี้ของเราคือจะมาตกปลานิลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฝนตกโอ้โห
เฮ้ย ชิบหาย
เฮ้ยฝนตก เปิดคลิปมาก็ฝนตกเลย ไม่น่าตกตอนนี้เลยนะฝน แต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยดูดิทุกคนโหร้อนจัด วัยรุ่นพลังใบนะครับทุกคนนี่ เนี่ยอย่างยืดอ่ะ วันนี้จะได้ตัวไหมครับ ถ้าได้ตัวแล้วย่างกินนะใส่ตะไคร้แล้วก็เผาเกลือกิน
ไม่ได้ก็เนี่ย
ถ้าไม่ได้ก็นั่นน่ะ ในกระชังอ่ะเสร็จผมแน่หมดทุกตัว มีกี่ตัวกินให้หมด
ความรักก็เหมือนมดกัด ต่อให้เธอโดนสักหมัด มดก็กัดเจ็บอยู่ดี ความรักก็เหมือนมดกัด ต่อให้เธอโดนสักหมัด มดก็กัดเจ็บอยู่ดี
ไปไหน
จากโพ
นี่นะไส้เดือนผมเกี่ยวไส้เดือน
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
ไปซื้ออะไรกินวะซื้อน้ำซื้ออะไรป่ะ มัน ทำไมไส้เดือนสมัยนี้มันดิ้นเก่งกันจริงๆเลยวะเนี่ยฮะ ได้ประมาณนี้นะทุกคนย่อนกัน
เย่
กินยังวะ
มาแล้วจ้ะ
รอก่อนทุกคน เดี๋ยวจะมาย่างปลาให้กินครับ ถ่ายครับถ่ายครับ
นี่พี่เหม่งเราไปเอาหมวกมาด้วย
มันอยู่หน้ารถตั้งนานแล้ว
โอ้ดูสิลูกกัดซื้อน้ำโค้กมาฝากกันทุกคนดูดิ
เนี่ย ซื้อให้แต่พี่กู จริงๆมันเป็นของไอคิว
เหรอก็จะแบ่งกันกินไง
ใช่ <laughs>
ระหว่างรอปลาก็แบ่งกันกิน
จะสำเร็จไหมวันนี้
ได้ โอ้โห
เฮ้ย อือหือ
มันบุบแต่มันไม่เอาตรงนี้บ้างเลยเหรอ
หุย
จะทำยังไงให้มันกินดีเนาะ
อืม
นี่เลยพี่เอิร์ธ
ฮะ
รอปลาขึ้นเยอะๆอะ แล้วพี่เอาเบ็ดหย่อนเข้าไปในปากมันเลย
อืม <laughs>
เฮ้ยเกือบละเกือบละ
จะสำเร็จไหมวันนี้
มันไม่เห็นฮุบตรงเหยื่อเลยมันฮุบแต่ในบ่อเนาะ น่ะ
อืม
กระโดดลงไปเอามันดีไหม
เอาเลย
ระหว่างรอเราไปนั่งร่มๆกันดีกว่าเด็กๆปะ ร้อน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 เข้าร่มเข้าร่ม เดี๋ยวปลาลากไปแล้วก็เห็นทุ่นเอง ถ้าได้ปลามานี่ผมจะมาย่างกินตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมุมนี้เลย ร่มๆ ก่อเตาฟืนแล้วก็กินกันแบบอร่อยอร่อย
เฮ้ยคิว
ไม่บาน ไม่บาน
เช็คก่อน
เข้าก่อน
เอ้ยเหมือนจะมี นั่นไงนั่นไงพี่เอิร์ธ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวมันเริ่มเลย
โอ้ยได้อยู่
ตัวเดียวพอสอง
สองเหรอ
เอ้ยนี่โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
โอ้โหเสียงทีเดียวก็ได้เลย
โหทำไมมันนินสีนั่น
ดูดิปลานิลเฮ้ยเราได้แล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเข้าร่มกันกัดปลดปลา
ปากตรงนี้เหรอ
ได้มาแล้ว2 ตัว ย่าง ไปกัน ไปย่างกันดีกว่า
คิวไปไหนแล้ว
อยู่ในบ้านเนี่ยตามมา mission เราสำเร็จแล้วครับทุกคนเราได้มาแล้ว2 ตัวก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่พวก สมุนไพรตะไคร้นะครับแล้วก็มาย่างกันย่างกินเล่นๆกันเนาะ กินไหมกัด กินไหม ก่อฟืนย่างกัน นี่ครับทุกคนผมได้ปลามาแล้ว2 ตัวเป็นปลานิลนะครับผมจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดไปในท้องมันนะ ให้มันหอมๆให้มีกลิ่นหน่อยเดี๋ยวกัด ใบมะกรูดในเก็บไว้พี่กี่อัน6 อันทำไมพี่เห็นแค่3 อันอยู่ในเนี้ย เนี่ย1 2 3 4อันนี้4 อันอีก2 อันอ่ะ
ก็มันมีอย่างละหกเอ้ยมันมีอย่างละสอง
อืม เออก็หันไปเก็บก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อย่างละ2อันนี้มันก็ใบเดียวสิ วันนี้เราจะได้กินแบบแซ่บๆกันทุกคน EP ที่แล้วนี่เราตกปลากับ EQ 2 คนเราไม่ได้กินเนี่ยได้กินแน่นอนแล้วเนี่ยแต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะใส่เกลือด้วยข้างใน โหนี่ก็เก็บมาเยอะเกินนะดูดิ ยัด ไส้น่าจะหอมน่าดูเลยทุกคนดูดิ2 ตัวฉ่ำๆ เนื้อปลาเค็มปีอ่ะ
มันไม่เค็มหรอกเนี่ย
นี่ไงทุกคนหอมเดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วครับทุกคน กำลังย่างนะครับทุกคนตอนนี้เพิ่งจะไฟเพิ่งจะติดนะครับทุกคนดู นี่ไหม้แล้วมั้งเนี่ยฝั่งนี้ เกือบไหม้โอ้โห
ไม่เกลือมั้ง
ไหม้ไปนิดนึง โอ้โหดูดิ ตะแกรง ก็พอดีแล้วเตา อุ้ยเกลือกระเด็นใส่
อืม
แสบ เนื่องจากว่าเตาเราเล็กนะครับตอนแรกที่จะเอาเตานั้นมาอีกอันหนึ่งเตาหมูกระทะมันร่วงคามือแล้วมันแตกคั่วไปหมดเลยเราก็ได้เตาอันนี้มาแทน ปลาผมใกล้จะสุกแล้วนะครับทุกคนเราเริ่มใกล้จะได้กินกันแล้วเนี่ยเป็นไง ชิมไหมไอ้ข้างบนน่าจะสุกแล้ว
อืม
เป็นไง
หุย
ทำไมอ่ะ
แทบปีเลย
<laughs> มันเกลือทั้งนั้นอ่ะเกลือบานเลย
เที่ยว
อุ้ยมีถุงลมปลาด้วยเนี่ยถุงลมปลา ยังไม่สุกนะยังไม่สุกแต่ใกล้จะสุกแล้วทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปกินกันนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนดูผมไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแป๊บเดียวไหนดูผลงานไอ้ตัวนี้คือสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย แน่ใจนะ
จะไหม้แล้วนะ
โอ้ยเทคนิค
และไอ้อันเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเพราะว่าอะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะย่างนานเกินไปแล้วท้องมันก็ติดกับตะแกรง
โอ้โห
อันนี้เทคนิคจริงวะเนี่ย
ไหนดูดิ
ถูกแล้ว หั่นครึ่งตัวออกไปเลยพี่
เนื้อมันไปไหนหมดเนี่ยตัวก็ตั้งใหญ่
ก็มันมีเนื้ออยู่แค่เนี้ย
ดูดิทุกคน เนื้อปลา เป็นไง โคตรหวานอะเนื้อปลาที่ตกสดๆนี่หวานมาก
เบี่ยงเอาไม่ใช่เหรอ
ทอดแหนี่หว่าเนาะ
อืม เอาไม่ได้ตกหรอกอะ
ตกไม่ได้ก็เหวี่ยงแหเลย ด้วย จิ้มซีฟู้ดก็โคตรอร่อยนี่ดู อร่อยว่ะ ราดนี้ ไอ้ดำๆตรงเล็บนี่ น่าจะเป็นขี้ปลานั่นเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย การย่างปลาไม่สุก ไหนบอกสุกแล้ว
เขาเยอะกินตรงนั้นน่ะ
การมาดมเลยเนี่ยมันไม่สุก
ไม่เอาแล้วไปละ
ไอ้ครับ ไอ้ครับ แล้วบอกว่าซื้อ